เอาละครับตอนนี้ผมอยากจะไปร้องเพลงลูกทุ่งดูบ้างนะฮะผมเบื่อเพลงแรปแล้วอยากเป็นเพลงลูกทุ่งบ้าง
หัวใจผมว่างจะมีใครบ้างมาจับจองจับจองก็ได้เพราะใจต้องมาจับมาจองหัวใจผมว่างรับรองไม่เสียในหน้าแม่เจียแต่อย่างใดให้คุณผู้หญิงมาจองไว้แต่คุณผู้ชาย กูห้ามจอง
หัวใจผมว่างให้คุณมานั่งบงการให้คุณชี้นิ้วใช้งานแล้วแต่คุณนั้นจะขู่หรือข่ม ผมยอมรับใช้อยู่กับคุณนายที่ผมนิยมแต่หากคุณเห็นเหมาะสมมาจองใจผมเป็นของคุณ
หากคุณจองรับรองเมื่อไรเมื่อนั้น
ผมบริการรับใช้ที่ได้แน่นายยามคุณจะป้อนยามร้อนจะพักให้คุณเมื่อยคุณปวดผมนวดไว้ให้คุณเป็นนายใจผม หัวใจผมว่าง
หัวใจผมก็ว่า
หัวใจผมว่างกว่า
หัวใจผมว่า
หัวใจผมว่างว่างว่าง พี่ครับ
ครับ
ผมว่าเราไปหากินอย่างเดิมดีกว่าครับ
ดีฮะลูกทุ่งมันยากนะฮะ
ใช่ฮะมันเป็นศิลปะที่มันคลาสสิก
หัวใจผมว่า
ว่าโอ้ยพอแล้วพี่อ่ะวันนี้ฝากกันไว้ขำๆแค่นี้แล้วกันไปก่อนนะสวัสดีครับ หัวใจผมว่าง